เราก็ควรจะเงียบให้เป็น ถ้าเป็นความเงียบแบบที่ไม่ดีอะเราโยนคำถามไปปุ๊บหายต่อมเล่นมือถือ ไม่มีอารมณ์เรียนแล้วอะอันเนี้ยเงียบแล้วเงียบเลย เราจะไม่ได้คำตอบอะไรกลับมา เวลาเราสอนเนี้ย เวลาห้องเงียบอะบางคนกลัวเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกัน แต่จริง ๆ แล้วห้องเงียบอะอาจจะเป็นเวลาที่ดีที่สุด อาจจะเป็นเวลาที่คนกำลังคิดอยู่ เวลาวิทยากรเข้าไปสอน มันก็จะมีช่วงเวลาที่เราทำกิจกรรม การเรียนรู้ บางทีจะมี moment ที่เราถามคำถามไป แล้วบางทีอะคนก็จะบอกว่าโยนคำถามไปแล้วหายต่อม แต่จริงๆแล้วมันคือความเงียบที่คนน่ะอาจจะกำลังคิดแล้วก็ประมวลผลในเรื่องนั้นอยู่ก็ได้ เพราะสมองของคนเราเวลาที่มันประมวลผล มันก็ค่อยๆ วิเคราะห์แล้วเอาไปเชื่อมโยงกับข้อมูลต่างๆ ที่เราเพิ่งกำลังเรียนรู้ และอาจจะคิดโยงไปถึงประสบการณ์เก่าที่เขามีก็ได้ ห้องเงียบอย่างแรกเลยนะ ที่มันเป็นแบบดี คือถ้าเราเห็นภาษากายของคนเรียนเขากำลังคิดตามเรา เขามองหน้าเราแล้วก็อืมกำลังคิดตกผลึกตามอะไรสักอย่าง พอดูภาษากายเราเห็นเราก็ต้องปล่อยเวลาให้สมองเนี่ยเกิดการประมวลผลนิดนึง เพราะบางทีสมองเนี่ยเขากำลังไปเชื่อมโยงความรู้เก่ากับความรู้ใหม่เพื่อให้ตกผลึกในการคิด แต่ถ้ามันเงียบนานๆในลักษณะเนี้ยที่เรารู้ว่าคนกำลังคิดแต่เหมือนคนยังไม่กล้าพูดออกมาเราก็อาจจะโยนสิ่งกระตุ้นนะบอกอ่ะแชร์ได้นะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูก เพื่อให้เขารู้สึกมันเป็นพื้นที่ปลอดภัย มันอาจจะไม่ใช่แบบโยนคำถามไปแล้วแล้วเขาพูดกลับมาเลย เพราะว่าบางคนต้องใช้การประมวล ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความเงียบที่ดี และพี่ก็จะส่งเสริมด้วยว่าเราก็ควรจะเงียบให้เป็น อีก part หนึ่งถ้าเป็นความเงียบแบบที่ไม่ดีอะเราโยนคำถามไปปุ๊บหายต่อมแล้วคนมีปฏิกิริยาอย่างนี้ เล่นมือถือ ไม่มีอารมณ์เรียนแล้วอะอันเนี้ยเงียบแล้วเงียบเลย เราจะไม่ได้คำตอบอะไรกลับมา เราก็ต้องกลับไปดู เฮ้ย คนเรียนเขาเบื่อมาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่านะ เราสอนแล้วมันโยนคำถามเยอะเกินไป ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันมีทางแก้กระทันหันทันด่วนนะ พี่ก็จะแบบเปลี่ยนเหมือนแค่ถามให้เขาเริ่มได้คุยกันบ้าง ให้ทำกิจกรรมเล็ก ๆ บ้าง ลองแชร์กับเพื่อนในโต๊ะดีไหมว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร แล้วพอเสร็จปุ๊บอะเราก็ค่อยๆถามเป็นกลุ่มใหญ่ก็ได้ ทีละโต๊ะทีละโต๊ะ จากที่แค่โยนคำถามไปก็คือให้แทรกกิจกรรมเล็กๆ pair and share ให้เขาอะได้เกิดการกระตุ้นการเรียนรู้มากขึ้น มันก็จะกระตุ้นจากคนที่แบบเริ่มเบื่อเบื่อเออให้กลับมามีพลังได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ อย่ากลัวเวลาห้องเงียบ เพราะห้องเงียบอาจจะเป็นสัญญาณว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ แต่ถ้าเราสังเกตดูแล้วเออมันเงียบเนี่ยเพราะว่าเขาเริ่มไม่อยากเรียนรู้แล้ว เราก็แค่เพิ่มเติมแล้วก็ทำอะไรบางอย่าง ให้เขากลับมามีพลังมากขึ้น เหมือนที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้เป็นกิจกรรมเล็กๆแค่เนี้ยก็ได้แล้ว บางครั้งอะปล่อยห้องเงียบบ้างก็ได้ค่ะ